อากาศดีไหม <laughs> ดูอากาศตอนนี้ประมาณ กี่โมงเลย ห้าโมงเย็นทุกคน ห้าโมงเย็นช่วง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กันยาเนาะกันยา อากาศยังอยู่ที่สิบองศาทุกคนสิบ สิบเจ็ดองศา ดูสิ เห็นไหม พระอาทิตย์ ถือว่าอากาศดีมากนะทุกคน ถือว่าอากาศดีมากช่วงนี้ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี้ฝนตก ฝนตกมาตลอดเลย ที่ผ่านมาช่วงสองอาทิตย์เนอะเดือนกันยาตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยฝนตกตลอดเลย นี่เพิ่งเจออากาศดีวันนี้ลีเข้างานเช้าแล้วก็ <laughs> ดูอะไรลูก นี่ <laughs> คิดถึงแม่ ก็ <coughs> เพิ่งเลิกงานเนาะลีก็ทำแกงกิน แกง ลีได้ใบ ยอดยอดฟักทองเนาะจากเพื่อนร่วมงาน เขาเป็นคนฟิลิปปินส์เนาะยอดฟักทองแล้วก็ดอกฟักทอง คือช่วงนี้มันมันใกล้หน้าหนาวแล้วเขาก็เลยรีบตัดยอดตัดอดอกมากิน เพราะว่า มันเริ่มมันเริ่มหนาวมันก็จะเริ่มตายเนาะ ก็เลยได้ผลพลอยได้ไปด้วยก็เลยก็เลยได้แกงส้ม แกงส้มใส่กุ้งใส่ปลา นะอร่อยค่ะทุกคนอร่อย อยู่ที่นี่อะไรก็อร่อยหมด เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่า มานั่งตาละห้อยอยู่เนี่ยฮะ มานั่งปิดปิดตาละห้อยเนี่ยมาขึ้นมา มานั่งตรงนี้ขึ้นมา ขึ้นมาลูก มาแย่งที่เขาขึ้นมา ขึ้นไปลูกขึ้นนั่ง นั่งตรงนี้ ได้ขึ้น แล้วไม่ยอมขึ้นเหรอ ขึ้นแค่ตรงนี้เองเหรอ อืม เนี่ย อืมอืมอืม โอ้ยมามามีลูกชายอยู่คนเดียว มีลูกชายอยู่ตัวเดียว ไม่ใช่คนเดียว ลีอะไปเจอเพื่อนร่วมงานเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าสมัยที่ลีลีมาอยู่ที่นอร์เวย์ใหม่ๆ ถ้าดูจากคลิปหลายลีพูดมาหลายคลิปแล้วว่างานแรกลีเป็นงานเอกชนงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ก็ทำมาแปดปีแล้วลีอะออกมาก็ประมาณเก้าปีแล้วลีทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลเก้าปีเกือบสิบปีแล้วนะ เออเก้าปีเต็มเดือนตุลาเนี่ยเออ แล้วไปเจอเพื่อนเก่าคือเพื่อนร่วมงานเก่า คือแปลกมากนะทุกคนเราอยู่อำเภอเดียวกันน่ะ เป็นไหมคนนอร์เวย์อ่ะคือเราออกจากงานมาแปดเก้าปีนะแปดปีเก้าปีละ ลีไม่เคยเห็นเลยนะเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยทั้งๆที่อยู่อำเภอเดียวกันแล้วเราเข้าเมืองเข้าอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเจอกัน ก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะเพื่อนร่วมงานคนนี้นะคนอื่นๆก็เหมือนกันคือไม่ได้เจอกันเลยแล้วมีอยู่ลีเพิ่งกลับจากไปเดินเขาเนาะแล้วก็ไปที่ในเมืองนี่แหละเมืองที่ลีอยู่นี่แหละไปซื้อกับข้าวไปร้านร้านเอ่อเอเชียเนาะ ร้านของคนเอ่อ คนพวกร้านแขกอะเออแล้วไปเจอเขาอะ คือคือเขาคือหลังจากที่เราออกจากงานเดิมอะคือออกด้วยกันทั้งคู่ คือเขาเปลี่ยนงานมาสามงานนะทุกคนคือหลังหลังจากที่เรางานแรกที่เจอกันเนี่ยไอ้ที่ทำด้วยกันเนี่ย แล้วออกจากงานเขาออกจากงานหลังหลังลีปีหนึ่งแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนงานอีกสองครั้งสามครั้งเออสามงานแล้วลีไม่เคยเปลี่ยนเลยลีเปลี่ยนมาทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเก้าปีเนี่ยส่วนเขาภายในเก้าปีเขาเปลี่ยนงานมาสามงานแล้ว เขาก็ถามลีว่าเอ้ยเธอทนได้ยังไง <coughs> เธอทำงานอยู่ที่เดิมไหมผู้ช่วยพยาบาลอะไรเงี้ย ทำไมเธอทำทนจังทำนานจังอะไรเงี้ย ลีก็บอกเออก็มันรักเนาะมันชอบ คือแรกๆอ่ะที่มาทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลคือเราไม่มีตัวเลือก คืออะไรก็ได้ที่มัน <coughs> งานอะไรก็ได้ที่มันหางานได้ง่าย แล้วก็มั่นคงเออแล้วเป็นงานงานอำเภอด้วยรับราชการใช่ไหมล่ะเออมันก็มั่นคง เขาส่วนเพื่อนคนเนี้ยเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยเขาเป็นคนบราซิลเนาะเขาเอ่อก็เป็นมีแฟนเป็นชาวนอร์เวย์นั่นแหละก็เปลี่ยนงานมาสามงานเป็นงานทุกงานเนี่ยเป็นงานเอกชนหมดเลยลีลีก็บอกเขาไปฉันก็รักงานนี้นะฉันทำมาเก้าปีแล้วเออมั่นคงแล้วก็ชอบคือมันสนุกแรกๆก็กลัวแรกๆก็ขยะแขยงเออ ทำงานกับคนแก่เนาะทำความสะอาดอะไรเงี้ยก็ก็คิดแบบเออ ขยะแขยงอะไรเงี้ยแต่พอมันมาอยู่ในชุดยูนิฟอร์มแล้วเนี่ยมันทำโดยอัตโนมัตินะกินข้าวได้นอนหลับไม่อ้วกไม่อะไรนะคือคือเห็นอึเนาะคนแก่เนาะอะไรเงี้ยเออมันก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเราก็บอกไปอย่างนี้เนาะแต่ตอนนั้นเขาก็เลยบอกโอ้ยฉันเปลี่ยนงานมาสามงานแล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสามงานโอ้โหแบบลีก็ตกใจสามงานทำไมอะไรเงี้ยเธอบอกเขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบ คือเขาขยันหางานนะเนาะ <laughs> คือคนขยันหางานก็ก็หาไป ถ้าคิดว่าหาง่ายก็หาไป เพราะว่าเขาก็ทำงานสายอิเล็กทรอนิกส์มาตลอดก็ออกจากงานนู้นเข้างานนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะทุกคน อย่างลีที่ออกจากงานแรกอะงานอิเล็กทรอนิกส์อะถ้าลีไป search หางานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มันก็คงได้ แต่ว่ามันก็คงไม่มั่นคง เพราะว่ามันมันเป็นงานเอกชนเนาะ แล้วแบบ มันแพงที่นี่ค่าค่าค่าจ้างอะไรมันแพงสวัสดิการมันแพง บริษัทมันก็ส่งไปผลิตที่ประเทศจีนซะส่วนใหญ่เนาะ เอ่อแล้วแล้วเพื่อนคนนี้เขาก็ถามเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็ถามว่าเธอไม่เบื่อแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนงานหรืออะไรเงี้ยลีก็บอกว่าเออฉันคงไม่เปลี่ยนแล้ว คืองานนี้ก็คือเป็นงานสุดท้ายงานที่มั่นคง แล้วเป็นงานรับราชการแล้วก็ก็คงทำจนเกษียณถ้าเขาไม่ไล่ออกก่อนเนอะอะไรเงี้ย <coughs> ก็ทำจนกว่าจะเกษียณแล้วฉันก็ชอบลีก็บอกไปว่าฉันชอบทำงานเป็นกะ คือคืองานเก่าอ่ะเข้าเจ็ดโมงเช้าเลิกบ่ายสามทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่งานนี้ก็คือบางครั้งเราได้หยุดสามสี่วันติดกันห้าวันติดกัน แล้วบางครั้งถ้าเข้าบ่าย เราตอนเข้าบ่ายสามอย่างเงี้ยเราก็สามารถนอนตื่นสายได้มีเวลาทำนู่นทำนี่ได้ แล้วเวลาเข้าเช้าเนี่ย มันก็เป็นบางช่วงสามสี่วันเข้าเช้า แล้วก็มีบางวันที่เข้าบ่ายเออมันก็จะแบบ เออมันชอบอะทุกคนเมื่อก่อนนี่ลีก็กลัวนะทำงานเป็นกะโอ้โหแบบเข้าบ่ายสามเลิกสี่ทุ่มอะไรเงี้ยสามทุ่มสี่ทุ่มโอจะไหวไหมกว่าจะกลับบ้านอะไรเงี้ยแรกๆมันก็ยังปรับไม่ได้ แต่ตอนนี้ถามว่าชอบไหมชอบค่ะทุกคนชอบมากเลยทำงานเป็นกะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเรามีเวลาเวลาถ้าเราเข้าบ่ายสามอย่างเงี้ย ทั้งวันเลยช่วงเช้าเราก็มีเวลาทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ย เออ มันก็ชินนะ ชินไปเอง ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆ อย่างเราเลิกงาน ถ้าเราเลิกบ่ายสามอะทำงาน คือเรานอนจริงๆ เราก็ไม่ได้นอนตอนสี่ทุ่มนะ บางคนบางครั้งเราก็นอนห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างจากที่เราไปทำงานเลิกสี่ทุ่มกลับมาอาบน้ำแต่งอาบน้ำล้างหน้ากิน ไม่ได้กินข้าวสิ ห้าทุ่มแล้วก็นั่งดูทีวีแล้วก็นอนมันก็มันชินแล้วอ่ะทุกคนยิ่งโดยเฉพาะหน้าร้อนที่นี่มันสว่างตลอดเลย มันก็จะไม่รู้สึกว่าโอเพลียอยากนอนอะไรเงี้ย ก็ลีก็ทักเข้าไปโอ้โหแบบดีใจมากคือเห็นจำกันจำได้ไหมคือเขาแบบอ้วนขึ้นนะพูดคืออยู่อยู่ทาง YouTube เนี่ยเราพูดได้นะคนไทยพูดได้ แต่ถ้าเป็นคน คนที่นี่นะอย่าทักกันว่าอ้วนนะคะ ทุกคนเสียมารยาทมาก ถ้าไม่ถ้าเจอถ้านานๆเจอกันโอ้โหเธออ้วนขึ้นอะไรเงี้ยคืออย่าพูดนะ คือเป็นการเสียมารยาทที่สุดเลยที่นอร์เวย์เขาจะไม่ อ่า คุยเรื่องรูปพรรณสันฐานกันนะเขาจะไม่ทักกันตรงนี้อ้วนผอมอะไรเงี้ยเขาจะไม่ทักกัน เอ่อแล้วก็คือเพื่อนคนนี้เขาอ้วนขึ้น <laughs> ลีก็ดูทาง Facebook นะเขาก็แบบเราคือยังเห็นเอ่อเจอกันในรูปคือเห็นกันในรูปใน Facebook แต่ไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลยหลังจากออกงาน ก็ก็มาเจอกันเนาะก็ดีใจค่ะทุกคน ก็บอกเขาไปว่าเอองานอะที่นอร์เวย์อะ อ่าถ้าใครคิดว่าหางานขยันหางานหรือหางานง่ายอยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนนะเพราะว่าเพราะว่าแล้วแต่ความชอบเนาะบางคนแบบไม่เดือดร้อนคือคือยังไงล่ะไม่ใช่ไม่เดือดร้อนคือคือเบื่อเร็วคือคือเบื่อและอยากหางานใหม่อะไรเงี้ยอยากลองสิ่งใหม่ๆมันก็ไม่แปลกนะที่นอร์เวย์แต่ถ้าใครรักแล้วก็ มีความสุขกับงานที่ทำอยู่ คนบางคนเนี่ยก็ทำงานที่เดิมเป็นยี่สิบสามสิบปีเลยนะที่นอร์เวย์ทุกคนก็ทำแบบโอ้โหแบบอย่างเพื่อนร่วมงานที่เกษียณไปแล้วนะก็ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอ่ะสามสิบกว่าปีนะทุกคนสามสิบห้าปีอ่ะเขาก็ทำอยู่ที่เดิมนั่นแหละที่ลีทำอยู่อ่ะคราวนี้เขาก็เกษียณไปเมื่อปีที่แล้ว เขาก็ทำนานลีก็บอกเออลีก็คงตามรอยเขา <laughs> ก็ทำไปอย่างเงี้ยทุกคนมันสนุกดีแล้วก็มีเพื่อนคุยอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนลีมานั่งพูดคุยเมาท์มอยกันเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม แล้วก็เพื่อนเก่าอย่าเพิ่งหายไปไหนเพราะว่าหายไปเยอะเลย <laughs> ก็กลับมาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เพื่อนใหม่กดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันลีคลิปหน้าค่ะ